เรียนรู้เรื่องงวง รายงานสุขภาพรายวันของน้องตุลา ตุลาเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับ แข็งแรงมากๆเลยครับ เพราะว่าได้กำลังใจดีๆมากๆ ทั้งจากพี่เลี้ยงที่นี่ และก็แม่ๆ FC ที่ส่งกำลังใจมาให้หนูมากมาย แล้วก็ทุกวันเลยนะครับ พี่ๆที่นี่บอกว่ามี FC ติดตามหนูเยอะมาก ให้หนูเนี่ยทำตัวให้น่ารัก เขาจะได้รักหนูเยอะๆ หนูอยากจะถามแม่ FC ว่า ทุกวันนี้เนี่ยหนูน่ารักพอหรือยังครับ ถ้ายังไม่พอหนูจะป่วนพี่ๆที่นี่ให้เยอะขึ้นอีกดีไหมครับ แต่ถ้าไม่ใช่ แม่แม่ FC ก็ไปบ่นกับแอดมินเอาเองเลยนะครับ ตุลาไม่เกี่ยว
ไปไหนครับลูก มานี่เร็ว มานี่เร็ว มาเล่นตรงนี้เร็ว มานุ่มมา เอา น้องตกใจลูกบอลละ
ช่วงนี้เนี่ยพี่ๆพยายามสอนให้หนูฝึกใช้งวงมากๆเลยครับ แต่หนูเนี่ยยังใช้งวงไม่เก่งเลยครับ อาจจะเพราะว่าหนูเนี่ยยังเด็กน้อยมากๆเลยครับ มือหนูยังไม่มีแรงจะไขว่คว้า พอคว้าได้ก็หลุดครับ แต่ไม่เป็นไรครับ หนูจะพยายามครับ เพราะว่ามือหนูคืออุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับช้างอย่างหนูครับ วันนี้หนูอยู่ในคอก พี่ลองฝึกหนูด้วยการเอาเชือกมาผูกแล้วให้หนูใช้มือดึงเชือกเล่นๆ ใครล่ะครับจะคิดว่าหนูจะเล่นได้นานขนาดนี้ ตุลามีเหตุผลนะครับ ก็ตุลาบอกพี่ๆแล้วไงว่า ตุลากำลังฝึกใช้มืออยู่ไง ก็เลยเล่นได้นานหน่อย วันนี้เนี่ยหนูกินนมไป 15.2 ลิตรนะครับ กินเยอะกว่าเมื่อวานครับ กินแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นมากิน กินไปกินมาวนไปถึง 25 ครั้งเลยครับพี่ๆเนี่ยต้องขยันป้อนหนูมากเลยนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเด็กวัยกำลังโต เชื่อเถอะครับว่าเลี้ยงหนูไปไม่เสียข้าวสุกหรอกนา แค่ได้ยินเสียงหัวเราะก็คุ้มแล้วใช่ไหมล่ะครับ
อันนี้เอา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 เงี้ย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 เออเล่นอันนี้ดีกว่าว้าย
หลังจากนั้นพี่เตยก็เอาถังน้ำมาวางให้หนูใช้มือเล่นน้ำ เล่นไปเล่นมาหนูใช้งวงของหนูดูดน้ำได้แล้วนะ ตุลาเก่งไหมล่ะครับ ตบมือสิครับ รออะไรอยู่
อยากนอนเนาะอยากนอนแช่ ทำเป็นเอียง
พอฝึกขั้นตอนนี้เสร็จ พี่ๆก็เอาขวดมาให้หนูหยิบหนูจับอีก จะให้เก่งวันเดียวหรือไงเนี่ยไม่เข้าใจ การฝึกจับขวดเนี่ยมันยากจังเลยนะครับ คงต้องใช้เวลาอีกหลายวันเลยครับกว่าที่ตุลาจะเก่ง ข้อนี้เนี่ยแม่ FC ไม่ต้องปรบมือให้หนูหรอกนะ หนูเกรงใจ เก็บไว้รวบยอดเลยทีเดียวนะครับ การฝึกให้น้องเล่นแบบนี้เป็นการฝึกทดลองเลียนแบบธรรมชาตินะครับ เพราะถ้าปกติเนี่ยเขาจะเรียนรู้เองจากธรรมชาติ จะมีแม่เขาเป็นคนสอนนะครับ จะใช้เวลาไม่นาน เพราะแม่เขาสอนตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่าอย่างช้างโดยตรงนะครับ แต่เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีโอกาสได้ดูแลตุลา ลักษณะการสอนแบบนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่ดัดแปลงเอง เพื่อให้เขาฝึกขยับจับไปจับมา เพื่อให้งวงเขาแข็งแรงนะครับ วันนี้แม่แม่ FC นอนหลับฝันดีนะครับ ตุลาจะไปพักผ่อนแล้วครับ เล่นเยอะมากเกินเหนื่อยแล้วครับ ขอฝากแม่แม่สนับสนุนกลุ่มทำงาน save คน save ช้างด้วยนะครับ เพื่อให้พี่ๆที่ดูแลหนูทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังไม่สะดุดครับ หลังจากที่โอนแล้วช่วยแจ้งแม่จั่นกับแม่ปลาด้วยนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลงหรือถูกซื้อขาย แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่หมายเลข 1362 ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับติดตามคลิปใหม่ด้วยครับ ขอบคุณครับ